สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale นะครับ เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นวันสบายๆนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ไม่ได้ทำงาน แต่ว่า ผมก็ตื่นแต่เช้าไปออกกำลังกายนะฮะ เสร็จแล้วก็อากาศดีๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่เงียบๆนะครับ เพราะว่าไม่มีการทำงานของช่างนะครับ ก็จะไม่มีเสียง รบกวนนะครับ ก็เลยคิดว่าเข้ามาอัดคลิปนะครับ รถ บรรทุกนะครับ ให้ท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามช่อง Isuzu Truck for Sale นะครับ ได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้มีหลายรุ่นหลายคันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะแบ่งเป็นคลิปย่อยๆนะครับคลิปละคันถึงสองคันนะครับ เพื่อที่จะได้ชมรายละเอียดกันได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปชมคันนี้กันเลยนะครับ ตามผมไปเลยครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ สิบล้อสองเพลานะครับ FVZ สามร้อยแรงม้า จริงๆแล้วเป็นสิบล้อนะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี่ มันเป็นสิบสองล้อ เพราะว่าไปเพิ่มคานหน้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสองเฟืองท้ายนะครับ หรือเป็นรถสิบล้อที่ มีประสิทธิภาพในการใช้ ลากพ่วงได้นะฮะ วิ่งเดี่ยวสบายมากนะครับ ก็ เหมาะกับงานขนส่งนะครับ ไปในลักษณะ ของรถพ่วงแม่ลูกนะครับ หรือว่าจะเป็น วิ่งเดี่ยวก็ได้นะครับ พวกวิ่งดิน นะครับ พวกงานที่ต้องลงทางสมบุกสมบัน นะฮะ เพราะว่ารถสิบล้อรุ่นนี้นะครับ จะเป็นสิบล้อแบบสองเพลา นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีเฟืองท้ายอยู่สองลูกนะฮะ เน้นเฟืองท้ายลูกหลังนะครับ แล้วก็จะมีเฟืองท้ายลูกหน้าด้วยนะครับ ถ้าเปรียบเหมือน รถเล็กนะครับ ก็ เป็นแบบรถ four wheel drive หรือรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ คันนี้มีการเพิ่มคันหน้าเข้ามานะครับ แล้วก็ จะมี ใช้ยางเป็นรุ่นเดียวกับ ยางที่มากับรถอยู่แล้วนะครับ เสริมเข้าไปเพื่อทำให้การบรรทุกรับน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นอีกห้าตันนะครับจากที่กฎหมาย สำหรับสิบล้อบรรทุกน้ำหนักรวมได้ยี่สิบห้าตันก็จะเป็น บรรทุกรวมได้สามสิบตันนะครับ คันนี้เพิ่มคันหน้ามาเป็นแบบ โชคอัพและแหนบนะครับ ไม่ใช่ระบบถุงลมยกล้อนะครับคันนี้ก็จะ วิ่ง ล้อสัมผัสพื้น ตลอดเวลานะครับ งานก็ค่อนข้างจะเนียบนะครับ FVZ สามร้อยแรงม้าจะใช้เครื่องยนต์เป็น ขนาด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ซีซี นะครับหกสูบ ระบบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ ระบบเบรกใช้แบบลมล้วนนะฮะ Full Air Brake หยุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับเป็นระบบเบรกที่ดีที่สุดที่มีใช้ในรถบรรทุกในปัจจุบันนะครับก็จะไม่มีน้ำมันเบรกแล้วนะฮะ ใช้ ระบบ ลมนะครับ เป็นสื่อกลางนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็ไม่ผ่านตัวกลางอื่นนะฮะก็จะมีความตอบสนองอย่างรวดเร็วนะครับ คันนี้ถ้า นำไปลากลูกนะครับก็แนะนำเป็นลูกสองเพาก็พอนะฮะ แม่สามสิบตัน ลูกอีก ยี่สิบจุดห้า ตันนะครับรวมเป็นน้ำหนัก ที่ขึ้นตาชั่งนะครับ อยู่ในพิกัด ห้าสิบจุดห้า ตันนะครับตามกฎหมายกำหนดไว้นะฮะ ให้ชมกันนะครับ มียางอะไหล่ นะ ระบบ รับแรงและกระจายแรงนะครับแบบ V-Type Torque Rod นะครับ ที่จะช่วยในการทรงตัวแล้วก็กระจาย น้ำหนักในการบรรทุกไปที่แชสซีทั้งสองฝั่งอย่างสมดุลนะครับ แล้วก็ลดแรงสั่นสะเทือน นะฮะ ที่ส่งมายังตัวถังนะครับแล้วก็ตัวรถนะครับ จะมีแขนรับแรงบิดเป็นรูปตัว วี อยู่นะครับ ด้านบนของเฟืองท้าย แล้วก็โยงไปที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของแชสซีรถนะครับ สองจุดนะครับ โยงจากเฟืองท้าย ตัวหน้าและเฟืองท้ายตัวหลังนะครับ ระบบแหนบนะครับ ตัวนี้ ใช้เป็นแบบ เพลาหามแหนบนะครับ แล้วก็ การดูแลรักษานะครับตัวนี้ เพลาโบกี้ไม่ต้องอัดจระบีนะครับตลอดอายุการใช้งาน ถังน้ำมันตัวนี้สามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับ รถสิบล้อสองเพลาทุกรุ่นนะครับของ Isuzu ก็จะติดตั้งเกียร์ฝากหรือว่า พี ที โอ นะครับมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับลูกแดงๆเนี่ยฮะ ของสามร้อยแรงม้าระบบเกียร์ก็จะใช้เป็น เก้าเกียร์เดินหน้านับรวมเกียร์ต่ำพิเศษนะครับหรือเกียร์โคเลอร์นะครับ เกียร์ใช้เกียร์อีตันสัญชาติอังกฤษนะครับ การเข้าเกียร์ง่ายครับ รถบรรทุก Isuzu ก็จะมีห้องเกียร์ต่ำเกียร์สูงนะครับที่หัวเกียร์ ตบไปทางซ้ายตบไปทางขวานะครับมีสัญลักษณ์แจ้งที่หน้าปัด ทำให้การเข้าเกียร์นั้น เข้าง่ายนะครับแล้วก็เข้าไม่ผิดเกียร์ด้วย ก็เดี๋ยวคันนี้ก็ ส่งไปอู่ต่อตัวถังเพื่อไปทำงานตัวถังต่อนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากให้ชมกันนะครับเปรียบเทียบสัดส่วนนะครับของรถ ของหัวเก๋งนะครับระหว่าง ตัว สิบล้อรุ่นท็อปนะครับ FXZ สามร้อยหกสิบแรงม้าเปรียบเทียบกับ FVZ สามร้อยแรงม้าซึ่งเป็น สิบล้อสองเพลาเหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ต่างกันนะครับด้วยขนาดของ ซี ซี นะฮะ โอเคกำลังแรงม้าและแรงบิดที่ทำได้ออกมาก็ไม่เท่ากันนะครับก็แน่นอนว่าตัว FXZ สามหกศูนย์ นะครับก็มีทั้งแรงม้าและแรงบิดที่สูงกว่าตัว FVZ สามร้อยแรงนะครับ ใน ทุกๆเรื่องนะครับ โอเคนี่ก็ให้ดูกันนะครับ ตัวสามหกศูนย์ก็จะมีสัดส่วนของหัวเก๋งที่มีความสูงมากกว่าตัวสามร้อยแรงนะฮะดูด้วยสายตาก็เล็กน้อยนะครับไม่ ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ภายในหัวเก๋งก็จะเป็น ไซส์เดียวกันนะฮะ ดูจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับสามร้อยแรงนะครับ ก็จากกันชนนะครับแล้วก็จะขึ้นมา เป็นกระจังหน้าที่เป็นเขี้ยวนะครับสองชั้น ส่วนสาม สามหกศูนย์นะครับเขาก็จะมีความสูงเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ จากกันชนนะครับก็ขึ้นมาก็จะเป็นคิ้วมาก่อนหนึ่งชั้นนะครับแล้วถึงจะเป็นตัวนะฮะกระจังหน้าที่เป็น คิ้วโครเมียมสองชั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวสามร้อยแรงนะครับ ตัวกระจังหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีขาวนะฮะแต่ถ้าเป็นสามหกศูนย์กระจังหน้าของเขาก็จะเป็น แบบโครเมียมนะครับ ดูหรูหราและ วี ไอ พี เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าใช้งานเป็นแบบมาตรฐานนะครับ FVZ ก็สำหรับลากลูกพ่วงสองเพลานะครับ เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อนะครับและ FXZ ก็สำหรับลากลูกได้สามเพลานะครับเป็น รถบรรทุกพ่วงแบบ ยี่สิบสองล้อ น้ำหนักบรรทุกก็ ถ้าเป็นสิบล้อบวกตัวลูกนะครับ FVZ ก็จะ ตัวแม่ยี่สิบห้าตันตัวลูกยี่สิบสองตันก็เป็น น้ำหนักรวมสี่สิบเจ็ดตันนะครับ คือน้ำหนักรถรวมน้ำหนักบรรทุก และสำหรับ FXZ นะครับ ก็จะได้ตามกฎหมายคือเต็มที่ห้าสิบตันกับห้าร้อยกิโลนะครับห้าสิบตันครึ่ง นะครับ ครับก็จะใกล้เคียงกันมากครับ FVZ สามร้อยจะเตี้ยกว่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนภายในก็ มีความ กว้างขวาง พอๆกันนะครับ ภายในหัวเก๋ง สำหรับท่านที่สนใจนะครับ รถบรรทุกไม่ว่าจะเป็นสิบล้อเพลาเดียวสิบล้อสองเพลานะครับ แล้วก็ต้องการเพิ่มคานหน้านะครับ ก็สามารถ ติดต่อที่เซลนัทนะครับอีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ในตัวเมืองนะครับ ก็เรารับจองออนไลน์แล้วก็ส่งมอบรถให้ท่านนะครับฟรีทั่วประเทศจัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีอย่างเป็นกันเองนะฮะ ครับก็ฝากกด ติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะ รีวิวรถ บรรทุก Isuzu รุ่นใหม่นะครับ ให้ท่านชมนะครับ กันไปตลอดนะฮะ ทั้งสาระความรู้ทั้งรายละเอียด ตัวถังเป็นอย่างไรการต่อตัวถังชนิดไหนใช้งานอย่างไรนะครับ มีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับก็จะนำไป ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในการทำคลิปมาให้ชมกันนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ